คำถามในเรื่องของกรรมอะค่ะ กรรมในปัจจุบันชาติกับกรรมในอดีตชาติอะไรที่มันส่งผลไวกว่ากันคะ
กรรมในปัจจุบันชาติสิส่งผลส่งผลไวกว่ากรรมที่เกิดขึ้นจากอดีตชาติ สมมุตินะยกเหตุการณ์ง่ายๆเลยนะโยมอย่าไปคิดว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่า เอ่อมันจะเป็นกรรมเก่าทั้งหมดนะบางครั้งมันเป็นกรรมใหม่ก็มียกตัวอย่างเช่นว่านะคนหนึ่งคนมีคู่อยู่แล้ว แล้วอยู่ๆจู่ๆบังเอิญว่ามีอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ยแล้วจิตของเราเนี่ยถ้ามันเป็นกรรมเก่าที่ได้ทำร่วมกันมาจริงๆคือเราความความรู้สึกของเราเป็นตัววัดนะก็คือเราจะเข้าไปสู่วงวงจรกรรมนั้นอย่างที่ไม่มีความละอายเลยแต่ถ้าเราเข้าสู่วงจรกรรมนั้นด้วยความละอายแก่ใจโดยเบื้องต้นน่ะมันหมายความว่าอันนั้นอาจจะเป็นเงื่อนไขกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะว่าได้ทำบุญร่วมกันมา ดังนั้นกรรมใหม่จึงสำคัญกว่ากรรมเก่าเพราะกรรมใหม่เป็นตัวจัดสรรวิถีวิถีชีวิตเป็นตัวจัดสรรเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นจงอย่าไป จงให้ความสนใจกับการกระทำณปัจจุบันมากกว่าที่จะไปรู้ว่ากรรมในอดีตจะส่งผลอะไรบ้างแต่กรรมในอดีตหรือเงื่อนไขในอดีตนี้มันจะส่งผลให้เราก็ต่อเมื่อเราเข้าไปถึงกรรมนั้นและเราสามารถที่จะ อโหสิกรรมในกรรมนั้นหรือจะสามารถยกบุญให้กรรมกรรมนั้นให้กลายเป็นอโหสิกรรมได้อันนี้ต่างหากที่จะเป็นเงื่อนไขกรรมในการที่จะให้กรรมเก่านั้น เป็นพลังหนุนนำชีวิตของเราในปัจจุบันได้ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับกรรมในปัจจุบันมากกว่ากรรมในอดีตแต่กรรมในอดีตรู้เพื่อรู้เพื่อที่จะให้ภพชาติมันสั้นลงรู้เพื่อจะเข้าไปชดใช้แต่อีกอะเมื่อจะเข้าไปรู้กรรมนั้นตัวเองต้องต้องต้องมีปัญญามากมีวิธีการที่ดีและต้องรักษาจิตเป็นแต่ถ้าปัญญามีน้อยวิธีการไม่มีเลยรักษาจิตไม่เป็นเลยแต่อยากจะเข้าไปรู้กรรมนั้นอะอยากมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์มากนะ ทุกข์มากและทำให้เกิดเงื่อนไขกรรมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกแทนที่มันซับซ้อนอยู่แล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นกรรมที่มันซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกอันเนี้ยน่ากลัว
ขออนุญาตถามต่อค่ะว่าถ้าในเมื่อสมมุติว่าบางคนรู้กรรมในอดีตชาติของตัวเองแล้ว เกิดอภิญญาแล้ว เช่น กรรมในอดีตชาติจะส่งผลวันนี้ทำให้เกิดแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ จะมีทางไหนในการปฏิบัติธรรมไหมคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ สามารถรู้เท่าทันกรรม
ถ้าคนที่จะรู้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรามีหลักจิตสามข้อนี้แล้วในจิตของเราเนี่ยก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเรามีวิธีการที่ดีมีปัญญาเอาอยู่ปัญญาที่นี้คือหมายถึงปัญญาที่เป็นทางบารมีธรรมของเราด้วยนะและประการที่สามก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะรักษาจิตได้อะร้ายก็กลายเป็นดีแต่ทุกวันนี้คนที่อยากจะรู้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 แต่กรรมของตัวเองอยากจะรู้แต่วรกรรมของตัวเองแต่ปรากฏว่าตัวเองไม่มีสามข้อนี้มันจึงทำให้เงื่อนไขกรรมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนั้นคนจะรู้ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็ถึงครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะแต่อะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในในอนาคตข้างหน้าขอให้ตัวเราเองเนี่ยดึงจิตของเราให้สูงขึ้นเรื่อยๆพัฒนาจิตของเราสูงขึ้นไปเรื่อยๆไงอันนี้มันสำคัญนะงั้นสามเงื่อนไขนะสามเงื่อนไขต้องจำให้ได้
การที่เราจะเปลี่ยนร่องกรรมร่องกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นร่องกรรมที่สามารถดีก็ได้ไม่ดีก็ได้แล้วการเปลี่ยนร่องกรรมใหม่เราจะต้องเจ็บตัวเงินหมดเจ็บป่วยหนักๆไหมคะพระอาจารย์ถึงเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนร่องกรรมใหม่
สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมตัวด้วยวิธีการปฏิบัติไม่ได้มีสามข้อไม่ได้มีไม่ไม่สามารถเข้าถึงสามข้อนั้นได้อะนั้นคนที่ไม่เข้าใจวิธีการสามข้อนี้อาจจะต้องเจอเงื่อนไขกรรมที่หนักตามที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดทุกข้อก็ได้แต่สำหรับนักปฏิบัติธรรมเองเนี่ยเราขอขมากรรมอยู่เนืองๆเราอโหสิกรรมอยู่เนืองๆเรายกจิตขึ้นอยู่เนืองๆเรารักษาจิตให้เป็นอยู่เนืองๆเราแสวงหาปัญญาในปัญญาแท้อยู่เนืองๆและเราก็พยายามมีวิธีการที่จะลดละกรรมอยู่เนืองๆมันจึงทำให้เราไม่ต้องไปเคาะข้องเกี่ยวหรือแวะหรือแวะเข้าไปเจอกรรมที่มันหนักเรื่องหนักๆที่เราว่ามาทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นเลยแต่คนที่เข้าใจเงื่อนไขกรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะก็จะดีขึ้นอาจจะไม่เจอทุกข้อดังนั้นอย่าไปคิดเลยว่าเราจะอยู่เหนือกรรมได้ขอเพียงแค่ให้เราเท่าทันกรรมได้แค่นี้อ่ะพอแล้วอย่าไปให้อยู่เหนือเลยเท่าทันก็พอแล้วเพียงแค่เท่าทันตัวนี้เนี่ยตัวเดียวนี่อย่างอื่นนี่โอ้สุดยอดแล้วนะแค่เท่าทันเนี่ยสมบูรณ์แล้วอย่างอื่นอย่าไปกังวลแล้วเท่าทันแค่นี้พอ นะอืมควรจะเปลี่ยนวงล้อกรรมเนี่ยต้องเจอบททดสอบหนักๆสูญเสียหมดตัวไหม
ต้องเจอค่ะแต่ว่าถ้าคนคนนั้นมีทั้งหมดสามข้อที่พระอาจารย์พูดไปอาจจะไม่ต้องเจอทุกข้อก็ได้ค่ะ
วิธีการที่นี้คือวิธีการในการเข้าถึงธรรม วิธีการในการเข้าถึงวาระของกรรมวิธีการในการที่จะจัดสรรลำดับชั้นของกรรมด้วยเจโตปริยญาณนี่ไงวิธีการที่จะเชื่อมบุญที่เราได้เคยสร้างยกบุญนี้ให้กับกรรมหลักของเราอ่ะอันนี้คือวิธีการทั้งนั้นเลยนะ นั้นแค่พูดแค่เรื่องวิธีการคำเดียวเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของวิธีการเนี่ยก็จะสเปะสปะ ถ้าไม่เข้าใจวิธีการทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็อาจจะต้องวนลูปอยู่ในวงล้อกรรมเดิมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจนตัวเองไม่สามารถที่จะเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ได้อย่างสะดวกใจหรือไม่สามารถเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ได้อย่างราบรื่น อันนี้คือวิธีการ มีอะไรบ้างเมื่อกี้วิธีการ หนึ่งวิธีการคือการเข้าไปรู้ว่าอะไรคือการจัดอันดับชั้นกรรม สอง
การเชื่อม ให้เป็นค่ะ
มีอะไรอีก
การยกบุญ การเข้าถึงกรรมนั้นค่ะพระอาจารย์
การเชื่อมบุญการเชื่อมนี่คือต้องพูดจบนะคือการเชื่อมบุญเก่าของเรา การเชื่อมบุญเก่าของเราเนี่ยเพื่อจะยกบุญนี้ให้กับกรรมหลักของเรา แล้วปัญญาปัญญาที่จะ ปัญญาในตัวเราเนี่ยมันต้องเป็นปัญญาระดับไหนที่พูดไปเมื่อกี้จำได้ไหมที่เราถามแล้วก็ตอบไปเนี่ยต้องเป็นปัญญาระดับไหนเวลาเราเจอวงล้อของกรรมแล้วเนี่ย กรรมนั้นจะไม่ไม่ทำให้เราต้องเจอบททดสอบหนักๆแย่ๆปัญญาปัญญาระดับไหน เขาเรียกว่าเป็นปัญญาในปัญญาไงไม่ใช่เป็นปัญญาในสัญญาเวลาเราเข้าไปฟังทฤษฎีความสำเร็จของคนเนี่ยแล้วเราไปจำเขามาเนี่ยถึงเวลาจริงๆมาเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจนะเหมือนเหมือนโยมขวัญพูดเมื่อกี้ว่าเวลาปรึกษาโยมกันโยมกันก็จะให้ความรู้ทางโลกมาและความรู้ทางโลกนั้นก็จะสามารถเอาไปใช้ได้เลยเห็นไหมเอาไปใช้ได้เลยดังนั้นถ้าปัญญาตรงไหนมันเป็นปัญญาที่มันตกผลึกแล้ว ใครก็ตามที่สอนปัญญาที่ตกผลึกแล้วคนฟังจะสามารถเอาปัญญานั้นไปใช้ได้เลย การถ่ายทอดในปัญญาในปัญญาเนี่ยโยมขวัญบอกว่าปรึกษาแม่แต๋วแม่แต๋วก็จะให้คำปรึกษาที่เป็นในทางธรรมแล้วคำคำปรึกษานั้นที่เป็นทางธรรมก็จะสามารถเอาไปใช้ได้เลยไงเนี่ยมันมันตกผลึกแล้ว ปัญญาไหนที่มันไม่ใช่เป็นปัญญาที่ตกผลึกก็อาจจะเรียกปัญญานั้นว่ายังไม่ใช่เป็นปัญญาในปัญญาอันนี้คือปัญญาสำคัญมันขึ้นอยู่กับว่า วงล้อกรรมที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราจะเจอหนักเจอเบามันขึ้นอยู่กับว่าปัญญาของเราเนี่ยมันแตะในระดับไหนนะ อันที่สามการรักษาจิต มันสำคัญยังไงมันสำคัญยังไงเวลาเราเจอบททดสอบแล้ว การรักษาจิตนี่มันสำคัญยังไง สรุปง่ายๆก็คือว่าการรักษาจิตเนี่ยมันช่วยได้ยังไงการรักษาจิตก็คือว่ามันทำให้เรากระเทือนได้ช้าลง มันกระเทือนแน่ แต่มันทำให้เรากระเทือนช้ามันเหมือนว่าเรามีบ้านของเราเนี่ยมีลูกบิดนะมี มุ้งลวดมีกรงเหล็กไม่ได้หมายความว่าโจรจะปล้นบ้านเราไม่ได้นะ มันปล้นได้ แต่กว่ามันจะเข้าในตัวบ้านเราได้เนี่ยมันช้าลง ดังนั้นการรักษาจิตเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เข้ามากระทบเราเนี่ยมันทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันกระเทือนได้ช้าและเมื่อมันกระเทือนได้ช้าขณะเดียวกันถ้าคนปัญญามันถึงก็รีบยกจิตเลยแล้วคนที่มีวิธีการเพียงพอเข้าถึงวิธีการนี้ได้ก็รีบที่จะจัดสรรวาระกรรมนั้นให้ให้มันจบลงไปด้วยบุญปฏิบัติด้วยการปรับภพภูมิให้มันก็จึงทำให้คนกลุ่มนี้ เจอผลกระทบน้อยเมื่อวงล้อของกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยวงล้อกรรมจะเปลี่ยนไวหรือเปลี่ยนช้า มันต้องเป็นไปตามธรรม แต่ไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์ ไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์ ยิ่งโยมมาถามว่าเนี่ยชีวิตโยมเนี่ยจะเปลี่ยนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่อย่างไร อย่างนี้นะอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งช้าเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหาไง ไอ้ความอยากไอ้ความไม่อยาก ไอ้ความอยากไอ้ความไม่อยากตัวนี้มันทำให้เวลาในการที่จะลดทอนห่วงเวลาของวิบากกรรมนี้เนี่ยมันมันช้าลงแต่ถ้าเราสามารถรักษาจิตได้ทุกวันนี้หน้าที่ของเราคืออะไรทำหน้าที่ของเราไปรักษาจิตไปแสวงหาแก่นแท้ของปัญญาไปเข้าถึงวิธีการที่จะ ลดละกรรมได้เนี่ยทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมันจะทำให้วิถีของวงล้อกรรมใหม่เปลี่ยนแปลงไปโดยอัตโนมัติ แต่หลักสำคัญนะคนบางคนเนี่ยเมื่อวงล้อกรรมมันจะเปลี่ยนนะโยมนะชีวิตมันเจอบทบททดสอบชีวิตมันเจอสิ่งที่เข้ามากระทบมากจนเกินไปจนยกจิตตามไม่ทัน จึงทำให้เรากลับไปสู่วงล้อกรรมเดิม คนอย่างนี้ก็มีนะ หมายความว่าพอชีวิต พอชีวิตเจออย่างเงี้ย ซัดซ้ายซัดขวาเจอวิบากเข้ามาซัดเจอกรรมเข้ามาทับถมเนี่ยจนทำให้มันเจอทุกข้อเหมือนที่เราว่ามาเนี่ยเป็นวงล้อกรรมเนี่ยมันเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีอะไรบ้างที่เราว่ามาแต่เงี้ย
การจะเปลี่ยนเช่นเงินหมดค่ะ เจ็บตัวเจ็บป่วย
เออ เจ็บตัวเจ็บป่วย
ใช่ค่ะ
คนรอบข้างหนีไปหมดคนถ้าไม่รู้จักตรงนี้แล้วยกจิตไม่เป็นเนี่ยแล้วเข้าไปเอาความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นเข้าไปฝังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้าไปไม่เข้าใจว่ามันเกิดเพราะทำไมเกิดเพราะคนนั้นเกิดเพราะคนนี้เนี่ยโยมยกจิตข้ามไม่เป็นอ่ะแล้วยังมองว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะคนอื่นอยู่เนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเจ็บตัวฟรีอ่ะภาษาทางโลกอ่ะมันเจ็บตัวฟรีอ่ะแทนที่เจ็บตัวไปแล้วแทนที่จะยกจิตของตัวเองให้สูงขึ้นไม่เอาแต่ว่าก็ยังกลับไปวนลูปในในวิบากกรรมเวรเดิมๆอยู่เนี่ยอันนี้เรียกว่าเจ็บตัวฟรีแต่ถ้าไม่อยากเจ็บตัวฟรีเนี่ยโยมต้องมีหลักอยู่สามข้อเลยใช่ไหมหนึ่งคืออะไรนะ วิธีการ
มีวิธีการที่ดีค่ะ
ดี สองมีปัญญาที่
ปัญญา
ถึง สามเราต้องรักษาจิตให้ดี สามข้อนี้สำคัญมากๆนะโยมนะลองถามตัวเองว่าเนี่ยจะเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่หรือจะวงล้อกรรมอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอย่าไปมีความไม่อยาก โยมมีชีวิตดีอยู่แล้วเนี่ยไม่อยากจะเปลี่ยนวงล้อกรรมก็ไม่ได้ติดดีอ่ะ ติดดียิ่งติดดียิ่งวงล้อกรรมเปลี่ยนไว ดังนั้นสุขแท้บนโลกนี้มันไม่มีจริงโยม มันมีแต่ของคนหลง คนที่หลงเท่านั้นจะรู้สึกว่าความสุขนี้มันมันเป็นความสุขที่จีรังยั่งยืน มันเป็นความสุขที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลยแต่คนที่เข้าใจแล้วว่าความสุขแท้มันไม่มีเนี่ยคนกลุ่มนี้จะรีบปฏิบัติแล้วยกจิตของตัวเองเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่และไม่เจ็บตัวฟรีหลายคนเลยที่ฟังธรรมะอยู่อยู่ในขณะนี้ในอดีตที่ผ่านมาโยมเจ็บตัวฟรีเพราะว่าเมื่อเหตุการณ์ในชีวิตสถานการณ์รอบข้างมันบีบบังคับให้เราอ่ะต้องมาเจอสิ่งที่มันเจ็บแค้นที่สุดทรมานที่สุดอ่ะจิตของเรามันยกไม่ได้โยมแต่มันกลับไปคิดว่าทำไมทำไมทำไม และไปผูกอาฆาตพยาบาทกับคนที่มันทำให้เราเป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าไปผูกพยาบาทไปอีกมันยิ่งจะซับซ้อนไปอีกยิ่งจะเจ็บตัวฟรีไปอีกและกรรมนั้นน่ะมันมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราสามารถเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ได้สักทีอันเนี้ยเป็นเป็นตลกร้าย เป็นตลกร้ายเลยของคนที่จัดการอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ แต่คนที่จัดการอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย โยมจะเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์